สวัสดีครับพบเช่นเคยนะครับที่สาขาครับสาขา 1 ของเพชรยนต์นะครับโกดัง 3 นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวเป้จะพาอัปเดตพาดูโซนรถนะครับ กระบะนะครับที่เข้าใหม่มานะเรียกว่าหลายคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูง 4 ประตูนะครับ สีดำสีขาวมีครบหมดเลยที่นี่นะครับ สต็อกแน่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์นะครับเรามีรองรับทั้งหมดนะครับ เรานะครับเรียกว่ามีครบหมดวงจรเลยนะครับ รถกระบะตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ตัวแคปตัวสูงมีครบหมด 4 ประตูออโต้ก็มีรถงานประวัติศูนย์ไมล์เดิมไมล์แท้ทุกคันนะครับ สนใจกระบะคันไหนรถคันไหนอยากออกรถปรึกษาได้เลยนะครับ เบอร์โดยตรงของเป้นะครับ 094 789 4848 นะครับ เดี๋ยวนี้จะพาไล่ดูทีละคันเลยนะครับ ราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ปีอะไรนะครับ เดี๋ยวพาดูนะครับ ทีละคันบอกเลยว่าลูกค้านะครับใครหารถอยู่นะได้รถสวยไปใช้แน่นอนนะครับ วันนี้คัดเด็ดๆมาให้แล้วนะครับ ประมาณ 30 คันนะเดี๋ยวพาเริ่มดูเลยตั้งแต่รีโว4ประตูคันแรกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว e p l u s ปี 18 นะครับ สีเดิมๆสีดำนะครับ ติดคิ้วซุ้มล้อมาให้แล้วครบแบบนี้หน้าหล่อล็อกโค ปี 18 ราคาอยู่ 529,000 นะครับ ซื้อสดได้จะแฟนได้นะครับ สีดำ4ประตูออโต้แม็กเดิมโรงงานขอบ 17 นะครับ คันนี้ย้ำเลยนะว่าเพิ่งเข้ามานะครับร้านสปาอยู่นะครับ นี่สภาพยังไม่100%นะให้ดูเลยนะครับ ให้ดูเลยสภาพยังไม่100%ก็ยังสวยขนาดนี้นะครับ 529,000ผ่อนอยู่ประมาณ9,000นะครับผ่อนประมาณ 9,000สำหรับคันนี้นะครับ4ประตูยกสูง Prerunner นะครับ สวยงามสภาพเดิมนะครับ แม็กขอบ 17 ยางดันลอปนะครับ กิฟกิฟเลยคันนี้นะครับแม็กไลเนอร์ต่างๆ มีให้ครบนะครับ สภาพสวยเดิมนะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ เลขไมล์ที่ 120,000นะครับ 125,000 โล ไมล์น้อยนะครับ ไมล์ไม่เยอะเท่าไหร่กลางๆนะครับ 125,000 โล ถ้าสนใจคันนี้แคปจอแล้วติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ แคปจอติดต่อมานะครับ ส่วนอีกคัน นาวาร่า4ประตูออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Caliber 2.5 ปี 19 ไมล์70,000ไมล์70,000นะครับ ไมล์70,000ราคานะครับ ผมบอกเลยว่านิสสันคุ้มมากๆนะครับ ออปชันเยอะกว่าไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กล้องมีจอมีให้ครบแบบนี้ ได้ 4 ประตูออโต้สีขาวแบบนี้นะครับ ราคานะครับฟังเลยนะ 479,000 นะครับ ฟังไม่ผิดนะราคานี้ราคาดีด้วยนะครับ สนใจติดต่อคันนี้ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์นะครับด้านล่างขวามือนะครับ ตัวนี้สวยๆงามๆแม็กขอบ 18 ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับไฟตัดหมอกกรอบมีให้ครบแบบนี้นะครับ และผมบอกเลยนะ ความสวยความเดิมรถนะ สวยงามออปชั่นครบนะครับ สวยงามออปชั่นครบแบบนี้นะครับ สนใจยังไง แอดไลน์มาได้ทักมาได้นะครับ 094 789 4848 นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ อันนี้เป็น Fortuner เนาะ Fortuner อันนี้เกียร์ manual หน้าแชมป์นะ439,000 ปี 13 ไมล์170,000นะครับ ผ่านไม่ผ่านไม่รู้เหมือนกันนะครับคันนี้ เกียร์ manual นะ แล้วก็ตัวนี้ 559,000 เอ้ยไม่ใช่ครับ คันนี้ 529,000นะครับ ตัวนี้ได้เบาะหนังนะ เบาะหนังปี 18 นะครับ ปี 18 เบาะหนังนะครับ มีแคลิบอยให้ครบนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมบอกแล้วว่ามีแคลิบอยให้แล้วนะครับ ตัวนี้ปี 18 นะ 529,000 สวยน่าสนใจ คุ้มตรงที่ได้เบาะหนังหุ้มมาแล้วเรียบร้อย แคลิบอยก็ 20,000 กว่า เบาะก็หมื่นกว่านะครับ 30,000 กว่าบาท แล้วก็ยางก็เปลี่ยนใหม่ แม็กก็เดิมงานแท้ด้วยนะครับ และอีกคันนะครับนี่ตัว J Plus นะครับ 389,000 ปี 19 ไมล์160,000นะ สีขาวตัดกับตัวแม็กล้อที่เป็นล้อกระทะสีดำแบบนี้นะครับ ขาวดำสวยงามสภาพเดิมนะครับ 389,000ผ่อน7,000กว่าบาทนะครับ ปี 19 คันนี้เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้เนี่ยเข้ามาประมาณ 6 คันนะครับ ไม่มีแคลิบอยอยู่ 2 คันนะ ไม่มีแคลิบอยอยู่ 2 คันนะครับ มีให้นะครับ แบบนี้ตัดสินใจได้นะครับ แบบนี้สวยๆเลยนะครับ Fortuner ก็มีให้นะครับ TRD ก็มีครบอ่ะมาดูกันต่อสำหรับตัวเตี้ยเกียร์ manual มีให้เหมือนกันนะครับ นี่เลย ปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ ปีใหม่ไมล์น้อย 429,000 เองนะครับ ปี 23 ไมล์19,000คิดดูครับ ไมล์โคตรน้อยรถปีเดียวนะครับหมื่นกว่าโล ไมล์หมื่นกว่าโลนะครับ สีเทาดำด้วยนะ เกียร์ manual ใครชอบอันนี้จัดได้เลยนะครับ จัดได้นะครับ อันนี้ติดจองนะครับ ติดจองผ่าน อันนี้ผ่านแล้วลูกค้ากำลังดูอยู่4ประตูออโต้นะครับ แล้วก็มีอีกคันนะครับ เป็นตัวมิดนะ ไฟหน้าตัวมิดแบบนี้นะครับ นี่ไฟหน้าใหม่ตัวใหม่หน้าใหม่นะ ตัวนี้นะครับ สภาพเดิม 419,000 2.4 นะครับ ปีเบสไม่20,000 โลตัวนี้เลยนะครับ 419 ตัวมิดเป็นไง สภาพกิ๊บๆนะครับ อีกคันนะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ คันนี้ราคาอยู่ 679,000 ไมล์70,000กว่าโล 4 ประตูออโต้นะครับ แต่งเป็นตัว Entry นะ แต่งสวยๆแบบนี้นะครับ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ตัวนี้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าคันนี้นะครับ เพิ่งเข้ามาเลยสวยนะครับ ตัวนี้เป็นช่วงล่าง Superflex รถปี 23 ช่วงล่าง Superflex นะ คิ้วซุ้มล้อแม็กต่างๆ ติดมาให้ครบแล้วนะครับ คันนี้สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ ช่วงล่าง Superflex สวยงามสภาพเดิมนะ Superflex Suspension นะครับ อันนี้สวยจริงสภาพนี้หล่อจริงนะครับ ยกสูงคอนเทนเนอร์มีแคลิบอยติดตั้งให้ครบเห็นไหมครับ รถสวยตรงปก คันนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ อันนี้ใครสนใจบอกไปได้นะครับ 0947894848 นะครับ ท้ายหล่อๆเดิมๆ ตัวนี้นะครับ ใหม่เลยใหม่กริบนะครับ ด้านในดูสิครับเห็นไหมครับ ตัวหูรูดแคมป์ยังอยู่เลยนะครับ หูรูดเต็นท์ยังอยู่เลยนี่ครับ สายแคมปิ้งแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ 679,000รถปี23นะครับรถปี23แล้วก็มี ตัวแคปนะครับแคป ยกสูงออโต้นี่ครับอีกคันหนึ่ง แคปออโต้49,000 บาทนี่ครับ 49,000 บาทนะครับ แล้วก็มีตัว แคปนะครับแคปตัวนี้เป็นตัว NT เนาะมีอันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับปีใหม่ด้วย แล้วก็คันนี้ครับ 1.9 Z นะครับปี 22 679,000 นะครับ4ประตูออโต้สวยๆแบบนี้ตัวท็อปตัว Z นะครับติดคิ้วซุ้มล้อมาให้ครบแล้วนะอีกคันหนึ่ง699,000 ได้ปี 23 เหมือนกันนะครับไม่น้อยเหมือนกัน ตัวนี้4ประตูออโต้สวยสภาพเดิมสภาพดีแบบนี้นะครับ ปี 22 ไมล์ 90,000 โลไมล์ 90,000 นะครับ สังคมถ้าเรื่องของความสวยอีซูเบอร์1นะแต่ถ้าเรื่องของการยึดเกาะอาจจะสู้ค่ายอื่นไม่ได้เรื่องการบรรทุกอย่างเงี้ยครับแต่บอกเลยว่าความสวยความหล่อไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับอันนี้ก็สวยทอดน่าใช้แม็กสีเป็นสีตัววายนะครับสีบอลเงินแบบนี้นะครับขอบ18ยางมิชลินด้วยแค่ยางก็ 20,000 กว่าคุ้มมากนะครับมีกล้องให้ครบ คันนี้ใครสนใจ add ไลน์ติดต่อมาหาเป้ได้นะครับ094 789 4848ไหมครับมีกล้องให้ครบมีจอด้านในให้พร้อมแบบนี้นะครับสวยประวัติดีเครดิตฟรีดาวน์ได้นะครับอย่างว่าทุกคันฟรีดาวน์ได้หมดเลยนะครับฟรีดาวน์ได้หมดนะครับ และมาต่อกันอีกหนึ่งคันนะครับ และตรงนี้เป้คัดเด็ดมาให้แล้วนะครับผมบอกเลยว่าจะเป็นตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับหรือตัวสูงนะครับ4ประตูสีเทาดำแบบนี้ 519,000 ปี 18 ตัว E พัทด้วยนะครับสีเทาดำสภาพสวยๆราคาดีนะครับคันนี้โคตรถูกเลยถูกสุดแล้วนะครับใครได้ไปบอกเลยคุ้มๆนะครับตัวยกสูง Prerunner สีเทาดำหายากนะครับเกียร์ออโต้นะ 519,000 ปี 18 ครับรถสภาพสวยมือเดียวครับติดต่อมาได้เลยคันนี้ 519,000 2.4 Prerunner ตัว E พัทไมล์ 117,000 โล คันนี้ใครสนใจ add ไลน์มาทักมาหาไปได้นะครับแคปจอแล้วโทรหาเลยนะครับ 0947894848 4ประตูออโต้สวยติดโป่งซุ้มล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับกิ๊บใหม่ๆสภาพสวยนะครับรถทุกคันมีรับประกันให้นะครับเราขายรถเนี่ยเราอย่างแรกเลยเราเน้นคุณภาพก่อนนะครับคุณภาพเป็นหลักเลยนะครับ เกรดต้องเกรด A นะครับรถเดิมไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับมาต่อกันตัวเตี้ยเกียร์ออโต้บ้างนะครับนี่เลยมีแคลิบอยให้พร้อมนะครับครั้งก่อนลูกค้ามาซื้อไปแล้ว1คันนะครับซื้อไปแล้วนะเหลืออีก2คันนะครับ มีไมล์ 80,000 กับไมล์แสนกว่าโลนะครับประมาณ 160,000นะนี่ครับ 399,000 เกียร์ออโต้ตัวเจพัทหน้าหล่อโลโก้สีบอลเงินรถอย่างงานปอศูนย์มีและแคลิบอยให้ครบแบบนี้นะครับคันนี้ 399,000 ปี 19 ไมล์ 160,000สนใจคันนี้ติดต่อมาเลยนะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ 7,000 ถึง 8,000 นะคันนี้นะครับคันนี้ 419,000 นะครับไมล์ประมาณเท่าไหร่เอ่ย ไมล์ 66,000 โลนะครับ ไมล์ 66,000 โลนะครับ 419,000 2.4 J Plus นะครับเกียร์ออโต้นะครับตัวรีโวคันนี้ งามสภาพเดิมนะครับตัวนี้ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับง่ายขับดีขับสนุกนะครับและก็มีนะครับหน้าหล่อแบบนี้นะครับ หน้าหล่อแบบนี้นะครับ 379,000เอ๊ะคันนี้แปลกๆนะยังอยู่เหรอ รถไปอยู่ไหนมานะครับ คันนี้ 379,000ไม่รู้ว่าติดจองหรือดูดจองหรือไม่ผ่านหรือยังไงนะครับ อันนี้นะครับ 379,000 Smart Cab นะครับ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับอาไม239,000โลอาไมแก่นะครับปี19อาไมแก่ใครรับได้ อันนี้ก็เอาไปเลยนะครับ เครื่องเดิมเครื่องแน่นเครื่องฟิตนะครับ คันนี้ 379,000นะครับ คุ้มนะ บอกเลยว่าคุ้มนะแบบนี้นะครับถ้าชอบแบบนี้จัดได้เลยนะครับ ติดต่อหาเป้ 0947894848 ครับ